สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็กลับมาอยู่กับเกม Tower of God New World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ผมมีข่าวสารจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบหลายเรื่องเลยครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากสารจากผู้พัฒนาฉบับที่สามกันก่อนเลยครับ โดยสารจากผู้พัฒนาฉบับนี้นะครับ จากที่ผมไปอ่านมาแล้วล่ะรอบหนึ่งนะ ผมบอกเลยว่าสิ่งที่จะอัปเดตเนี่ย Quality of Life ของเกมนี้นะครับ มันจะได้รับการอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งเพื่อนๆ ระบบใหม่อันที่หนึ่งนะครับ ระบบอำนวยพรของผู้คุมชั้น อันนี้เนี่ยจะเป็นชื่อชั่วคราวนะครับ ซึ่งระบบนี้มันจะอัปเดตในวันที่ ยี่สิบ กันยา หรือถ้าดูจากตารางเวลานะครับ ก็คืออีก สอง สัปดาห์นะ วันพุธที่ ยี่สิบ ครับสำหรับระบบนี้นะครับ ก็คือระบบที่มันจะมอบ buff พิเศษให้กับเราทำให้เราสามารถเคลียร์ด่านได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมเพื่อนๆ สาเหตุที่ทีมงานเขาเพิ่มระบบนี้เข้ามานะครับ เพราะปัจจุบันนะครับมีผู้เล่นหลายคน พอเราเล่นมาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะเวลาที่เราต้องการผ่านด่านมันผ่านไม่ได้ครับ คือมันติด เราจะต้องทำการฟาร์มของอัปเกรดตัวละครไปสักพักหนึ่งก่อน จึงจะสามารถผ่านได้ใช่ปะตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาก็เห็นว่าเฮ้ยมันนานเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวผู้เล่นจะเบื่อนะครับ เขาก็เลยเพิ่มระบบนี้มารองรับเพิ่มเติมครับ ซึ่งจากเดิมนะครับ เราจะสามารถยืมตัวละครของเพื่อน อาทิตย์ละสามตัวได้นะ ตรงนั้นเนี่ยก็เป็นคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆ คนที่ติดด่านนานๆ สามารถผ่านได้ใช่ปะแต่ตรงยืมเพื่อนมันก็ได้เพียงแค่สามครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับที่จะเพิ่มเข้ามาเนี่ยจำนวนครั้งเนี่ยมันอาจจะน้อยกว่านะครับ เพราะว่าระบบนี้มันจะสามารถใช้ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งต่อสัปดาห์เท่านั้นนะครับ โดยสิ่งที่แตกต่างนะครับ ระบบยืมเพื่อนเราจะเอาตัวของเพื่อนมาใช้เป็นของเราเลยใช่ปะแล้วก็ยิ่งถ้าเพื่อนเราเก่งเท่าไหร่นะครับ มันก็จะยิ่งช่วยให้เราอ่ะผ่านด่านง่ายขึ้นกว่าเดิมด้วยเพื่อนๆ แต่ระบบนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่ระบบยืมตัวเพื่อนครับ มันจะเป็นระบบที่แจก buff แทนครับ ถ้าเราทำการลองเล่นซ้ำๆนะครับ ลองใหม่จนถึงจำนวนที่กำหนดแล้วเนี่ย ซึ่งกำหนดที่ว่าตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะต้องเล่นซ้ำกี่รอบนะครับ ถ้ามันถึงปุ๊บเราก็จะสามารถเปิดใช้งานระบบนี้ได้นะครับสำหรับ buff อำนวยพรของผู้คุมชั้นที่ว่านี้นะครับทีมงานเขาบอกว่ามันจะเป็น buff ที่แข็งแกร่ง สามารถใช้เป็นไพ่ตายในการเคลียร์ stage ได้นะครับ และจะ reset ทุกวันจันทร์เวลา เจ็ดโมงบ้านเรานะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยเรามีตัวช่วยนะครับในการเคลียร์ด่านเพิ่มมาเป็น สี่ อย่างต่อสัปดาห์แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่สองครับคอนเทนต์บททดสอบของ Guardian นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อชั่วคราวเหมือนเดิมนะ แล้วก็อัปเดตวันที่ ยี่สิบ เหมือนกันครับสำหรับบททดสอบของ Guardian อันนี้นะครับ มันจะเป็นคอนเทนต์ใหม่ที่จะเปิดให้เราเล่นทุกวันเพื่อนๆ แน่นอนว่ามันจะแยกจากโหมดประจนภัยหลักอันเดิมนะ ทุกๆวันนะครับจะเปิดวันละสาม stage และแต่ละ stage จะมีเงื่อนไข mission สามอย่าง ที่เราจะต้องทำการเคลียร์ให้ได้ ถ้าเราสามารถเคลียร์ได้นะครับ ก็จะสามารถรับของรางวัลต่างๆ ได้มากมายนะสำหรับ balance ของ stage นะครับ มันก็จะปรับตามพัฒนาการของ ไอ ดี เพื่อนๆนะ ไม่ต้องกลัวว่าถ้าค่าพลังเราไม่สูงเนี่ยด่านมันจะโหดเกินไปนะครับ ตรงนี้ทีมงานเขาจะมีการปรับให้เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ ทีมงานก็หวังว่าคอนเทนต์นี้นะครับจะเป็นคอนเทนต์ที่สนุกสนานอีกคอนเทนต์หนึ่งนอกเหนือจากโหมดเนื้อเรื่องกับการผจญภัย และหวังว่านี่จะเป็นโอกาสในการพัฒนาเพื่อนร่วมทีมผ่านไอเทมการเงินพัฒนาที่ได้รับจากคอนเทนต์นี้นะครับโอเค ก็สำหรับคอนเทนต์นี้นะครับน่าจะแจกของอัปเกรดตัวละครเป็นหลัก พวกเงินพวกน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็สามเหลี่ยมสีส้มๆมั้งอันนี้จากการคาดเดาของผมนะครับ ก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอตอนอัปเดตเข้าเกมวันที่ ยี่สิบ อีกทีหนึ่งนะครับ และอย่างที่ สาม ครับ อันที่หลายๆ คนกำลังรออยู่เพื่อนๆ ในที่สุดครับทีมงานเขาก็อัปเดตให้เราแล้วครับ นั่นก็คือระบบการอัญเชิญครับเพื่อนๆ โดยสิ่งที่ปรับระบบอัญเชิญในรอบนี้เนี่ยจะมีการปรับทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันเพื่อนๆ อย่างแรกครับจะมีการเพิ่มฟังก์ชันอัญเชิญฟรีรายวัน โดยผู้เล่นทุกคนจะสามารถอัญเชิญฟรีได้วันละ ห้า ครั้งต่อวันนะครับ พูดง่ายๆก็คือเราจะสามารถเปิดกาชาเพิ่มเติมได้วันละ ห้า ครั้งต่อวันนะ อัญเชิญฟรี ห้า ครั้งต่อวันเนี่ยไม่เท่าไหร่เพื่อนๆ แต้มโบนัสของการอัญเชิญฟรีตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะปรับใช้แต้มสะสมอัญเชิญ เช่นเดียวกับตั๋วอัญเชิญทั่วไปนะครับ นั่นหมายความว่าคือมันน่าจะเก็บแต้มรวมกับตั๋วอัญเชิญทั่วไปเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่โคตรดีนะ เพราะฉะนั้นต่อให้ผู้เล่นไม่เติมนะครับ เพียงแค่เล่นทุกวันอ่ะ คือเดือนหนึ่งเพื่อนๆก็จะสามารถเปิดฟรีได้รวมเท่าไหร่อ่ะ อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ โลนะครับ แล้วก็ยังไม่รวมตั๋วรายวันที่เขาแจกวันละใบด้วยนะครับ ที่สามารถซื้อจากร้านค้าได้อีก สามสิบ ใบ ก็เรียกได้ว่า หนึ่ง เดือนเนี่ยแทบจะการันตีตัวละครระดับ ssr Plus หนึ่ง ตัวเลยนะ อันนี้นี่เป็นอะไรที่โคตรโคตรดีนะ แล้วก็ผมบอกเลยว่าเกมแนวนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ คอนเทนต์ที่มันต้องแจกตั๋วเนี่ย ผมว่ามันจะมีมาเรื่อยๆเพื่อนๆ เพราะเราจะต้องใช้ตัวละครเยอะมากนะครับ ดังนั้นใครที่เปิดได้ไม่ดีเปิดได้ตัวเกินครับ ก็ไม่ต้องน้อยใจไปครับ ทีมงานเนี่ยเขาออกระบบ support ออกมาเรื่อยๆเลยนะครับตรงนี้นะ แล้วก็อย่างที่สองครับ นี่เลยที่ทุกคนกำลังรอคอยอยู่นะครับ นั่นก็คือ list pick up ตัวละครระดับ ssr Plus ในเพดานอัญเชิญครั้งที่ สองร้อย ครับ ก็ระบบนี้นะครับจะถูกอัปเดตเข้ามาในวันที่ ยี่สิบ กันยาเหมือนกันครับสำหรับ list pick up อันนี้คืออะไรนะครับ จากที่ผมอ่านดูนะ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นระบบเดียวกับ ssr ที่เราเลือกเวลาเปิดกาชาเลยเพื่อนๆ เขาบอกว่าเมื่อเราอัญเชิญครบ สองร้อย ครั้งนะครับ เราจะสามารถเลือกเพื่อนร่วมทีมระดับ ssr Plus ห้า คนลงในรายการ Pick Up ได้ แล้วเวลาสุ่มเนี่ยเราจะได้เพียงแค่ หนึ่ง ใน ห้า จากตัวละครที่เลือกเท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าทุกตัว ssr Plus ที่เราเลือกมาโอกาสออกน่าจะเท่ากันหมดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ คืออย่างน้อยเราก็แบบคัดกรองตัวละครที่เราอยากได้จากที่มันเยอะๆเหลือเพียงแค่ ห้า ตัวเท่านั้นนะครับ แล้วไม่แน่ถ้า เขาปรับอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันยังไม่ work เนี่ยผมเชื่อว่าทีมงานเขาจะปรับต่ออีกแน่นอนเพื่อนๆและสำหรับคนไหนที่เป็นวานนะครับก็ไม่ต้องกลัวว่าถ้าเราปลดตัวละครตันหมดแล้วเรายังจะต้องสุ่มหนึ่งในห้าอีกเหรอคือตรงนี้เนี่ยทีมงานเขาคิดมาแล้วเพื่อนๆเราจะไม่สามารถเลือกตัวละครที่ปลดตันหมดแล้วนะครับลงในรายการ Pick Up ได้นะดังนั้นถ้าใครที่เป็นวานนะครับปลดตันทุกตัวแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเลือกตัวละครตัวใหม่ที่ยังไม่ตันนะครับลงใน list Pick Up ที่ต้องการแบบตัวเดียวได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่โหดมากเลยนะครับเพราะว่าคือสุ่มสองร้อยปุ๊บได้ตัวที่ต้องการแน่นอนนะครับ ssr Plus ตัวใหม่อะไรแบบนี้นะแต่ตรงนี้ก็ต้องยอมเลยครับเพราะว่าวานเนี่ยโอ้โหเติมไปเยอะขนาดนั้นนะครับผมว่าต้องให้เขาหน่อยอ่ะก็สำหรับรายการทั้งหมดที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับจะเป็นการอัปเดตในวันที่ ยี่สิบ นะเพื่อนๆอีกสองอาทิตย์นะครับและสิ่งที่จะอัปเดตอันใกล้นี้ครับอย่างแรกครับเปิดเนื้อเรื่องเสริมฝันกลางวันอันนี้เนี่ยจะอัปเดตในวันที่ สิบสาม กันยายนนะครับจากที่ผมอ่านดูนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อเรื่อง What If คือมันจะไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักของต้นฉบับนะครับแต่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องทางที่ทางทีมงานเขาจินตนาการถึงเรื่องราวต่างๆที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ของตัวละครต่างๆนะครับโดย stage ฝันกลางวันอันแรกที่จะอัปเดตในครั้งนี้จะเป็นเรื่องราวของ racheal ในช่วงต้นหลังจากที่ pam ขึ้นไปยังชั้นถัดไปแล้วนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเนื้อเรื่องของ Tower of God นะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบเนื้อเรื่อง What If อันนี้นะครับแล้วก็ต่อมาอย่างที่สองครับอันนี้ก็อัปเดตในวันที่ สิบสาม เหมือนกันนะครับขยายบททดสอบแห่งการกำเนิดชั้น สองร้อยห้าสิบ นะครับอันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ <laughs> ไม่ใช่เรื่องของพวกเรานะอันนี้จะเป็นการขยายสำหรับเหล่าวานในเกมนะครับอ่าแล้วก็อย่างที่สามครับอันนี้ถึงของเราแล้วเพื่อนๆตัวละครใหม่ ssr นะครับจะถูกอัปเดตเพิ่มเติมมาในวันที่เก้าครับก็อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าผมช็อกมากเพื่อนๆคือมันเหมือนอัปเดตมาแบบนอกเหนือการอัปเดตปกติอ่ะเพราะเกมนี้มันอัปเดตปกติมันอัปเดตทุกวันพุธไงแต่อันนี้เนี่ยมันดันเป็นอัปเดตวันที่เก้าเพื่อนๆตัวละครใหม่มาในวันเสาร์นี้นะครับอีกเพียงแค่สามวันเท่านั้นนะสำหรับตัวนี้จะเป็นตัวละครระดับ ssr ที่มีชื่อว่า vespa ครับและตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นท่าไม้ตายของเขานะครับ โหบอกเลยดูน่ารักนะครับน่ารักมากซึ่งความสามารถเนี่ยเอาจริงผมมี leak มาด้วยเพื่อนๆสำหรับ leak ความสามารถของ vespa ตัวนี้นะครับทำอะไรได้บ้างนะอันนี้เนี่ยผมบอกไว้ก่อนนะมันเป็น leak ครับไม่รู้ว่าในเกมเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้เป๊ะๆหรือเปล่านะ อ่ะกรณีเลยครับความสามารถนะครับเรามาเริ่มจากท่าไม้ตายก่อนนะเขาบอกว่า มันจะสามารถท้อนศัตรูได้เป็นระยะเวลาสองวีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นจะโจมตีศัตรูด้วย Death Sting สร้าง damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีและทำให้ศัตรูติดพิษนะครับซึ่งศัตรูที่ติดพิษด้วย skill ของเขานะครับจะโดน damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเป็นระยะเวลาถึง ยี่สิบ วิครับรวมแล้วก็เท่าไหร่อ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนๆคือ damage เยอะมากๆนะเพียงแต่ว่า damage เนี่ยมันเป็น dot นะครับไม่ได้โดนทีเดียวนะแล้วก็สถานะ velocity อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแปลว่าอะไรนะครับ มันจะถูกลดลง สามสิบ ในช่วงเวลาที่ติดพิษ หนึ่งถึงสิบ วิแรกนะครับหลังจากนั้นจะโดนลดพลังโจมตีครับ สี่สิบ นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ ตั้งแต่ สิบ วิถึง ยี่สิบ วิ ที่เหลือนะครับ แล้วสุดท้ายศัตรูยังติด paralyze นะครับ โอ้โห อันนี้โคตรโกงนะ paralyze คือแบบทำอะไรไม่ได้เลยอะ ในช่วงระยะเวลา ห้า วิสุดท้ายของการติดพิษนะครับ ก็เป็นไม้ตายที่ผมว่าค่อนข้างโหดเอาเรื่องนะ ทั้ง damage แล้วก็ ซี ซี นะครับ ซึ่งลงด่านเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะดีมากน้อยขนาดไหนนะ เพราะ damage มันแบบไม่ได้มาก้อนเดียว มันค่อยๆมานะครับสำหรับ damage ของ vespa ตัวนี้นะ แต่จากที่ผมดูเนี่ยผมว่าตัวละครตัวนี้นะครับน่าจะเอาไปตีบอสโคตรโคตรโหดเลยนะ ถ้าบอสมีเป้าหมายเดียวนะครับ ส่วน auto skill แรกครับ ที พี น่าจะย่อมาจาก teleport นะครับ เขาจะ warp ไปหาศัตรูที่ใกล้ที่สุด สร้าง damage สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการโจมตีทั้งหมด สาม ฮิต ซึ่งถ้าศัตรูโดนโจมตีครบ ยี่สิบ ฮิต พูดง่ายๆก็คือครั้งที่ ยี่สิบ ที่โดนโจมตีเนี่ยจะติด paralyze ไประยะเวลาถึง ยี่สิบ วิเลยครับ เดี๋ยวอันนี้มัน <laughs> มันโกงไปหรือเปล่าอะ paralyze ยี่สิบ วิเลยเหรอ โคตรโหดนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสาม attack ของเขาตรงนี้มันเป็นยังไงนะครับ อาจจะต้องรอดูอีกทีตอนที่มันเข้าเกมนะ ส่วน auto skill ที่สองนะครับ vespa ก็จะทำการ warp ไปหาศัตรูที่ใกล้ที่สุดเหมือนกัน สร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี แต่อันนี้เนี่ยจะโจมตีเป็น dot นะครับ ไประยะเวลา สิบ วิด้วยกันนะ ก็ damage รวมเนี่ยน่าจะประมาณ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับ auto skill ที่สองนะ สุดท้าย passive ครับ vespa จะได้รับพลังป้องกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องสีเหลืองหนึ่งตัวที่อยู่ในทีม แต่ไม่นับตัวเองนะครับ และเมื่อติดสถานะพิษ vespa จะทำการกินน้ำผึ้งนะครับ เพื่อปลดสถานะพิษออก แล้วจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุด นอกจากนี้ถ้าเลือดต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาจะทำการ drop น้ำผึ้งที่สามารถฟื้นฟูพลังชีวิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้พวกพ้องที่อยู่รอบๆนะครับ ป้องกันสถานะ ซี ซี ไประยะเวลาถึง ยี่สิบ วิด้วยครับ โอ้โห ก็สำหรับ vespa ตัวนี้นะครับ เอาจริง skill ผมว่ามันก็โหดอยู่นะ คือมันไม่ใช่ตัวละคร damage จ๋า ผมว่ามันเหมือนเป็นแนว support ทีมมากกว่านะ เพราะมันมีทั้ง debuff buff ในตัว อีกทั้งยังสามารถทำ damage ได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่เล่นทีมเหลืองนะครับ แล้วรู้สึกถูกใจ skill vespa ตัวนี้นะครับ ผมก็แนะนำว่าช่วงนี้เนี่ยก็อย่าเพิ่งเปิดกาชานะ รออีกเพียงแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ vespa ตัวนี้ก็น่าจะเข้าเกมให้เพื่อนๆได้สุ่มแล้วนะครับ อ่ะนี่เลย vespa น่าจะเป็น assassin นะครับ เขาบอกว่าเธอจะทำหน้าที่ขัดขวางกลยุทธ์ฝั่งตรงข้าม และหากต้องการจัดทีมสีเหลืองล้วน เธอยังมี passive เพิ่มพลังป้องกันที่สามารถประยุกต์ใช้เป็นแทงได้อีกด้วยนะครับ ก็ลองคิดดูถ้าเราใส่สีเหลืองไป สี่ ตัวนะครับ vespa จะได้พลังป้องกันเพิ่มถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับว่าในเกมเนี่ยจะใช้งานได้ดีมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับตัวละครตัวใหม่ตัวนี้นะ แล้วก็อย่างที่สี่ครับ อัปเดตกิจกรรมประจำเดือนกันยายนเพื่อนๆ เทศกาลฤดูใบไม้ร่วงของตระกูลคูนนะครับสำหรับ event ประจำเดือนอันนี้นะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทีมงานเขาจะอัปเดตตอนไหนนะ ซึ่งการอัปเดตผมว่ามันน่าจะมาหลัง vespa นะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่ามันน่าจะอัปเดตพร้อมกับอัปเดตหลักในช่วงวันที่ ยี่สิบ กันยายนนะครับ ถ้าจากการคาดเดาของผมนะ ก็เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้เพื่อนๆทราบอีกทีแล้วกัน อ๋อใช่ เขาพูดถึงตระกูลคูณใช่ป่ะเพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยมันก็มีข้อมูลหลุดมาครับ ผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นกันยังนะ สำหรับคนที่เห็นแล้วก็ไม่เป็นไร ดูอีกรอบก็ได้ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่เห็นเนี่ยจะได้เห็นด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดโชว์ก่อน ผมว่าตัวละครต่อไปที่จะมานะครับ น่าจะเป็นนี่เลย มี สอง ตัวเพื่อนๆ ถ้าอิงจากกิจกรรมว่ายน้ำนะ จะมี ssr หนึ่ง ตัว แล้วก็ ssr Plus อีก หนึ่ง ตัวนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมเริ่มจาก ssr Plus ก่อนละกัน ตัวแรกครับ โอ้โห ดูเพื่อนๆ โคตรโหด โคตรเท่นะ อย่างเข้มนะครับ ที่สำคัญรู้สึกว่าจะเป็นตัวละครสีเหลืองด้วยนะ อ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับ นี่เลยครับ สองตัวนี้แหละที่ผมว่าน่าจะเข้าเกมในช่วงกิจกรรมเดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆน่าจะเห็นตัวละครใหม่ที่ที่ยังไม่เข้าเกมถึง สาม ตัวแล้วนะ เพื่อนๆก็ลองวางแผนเปิดกาชาดีๆแล้วกัน ว่าอยากจะเปิดตัวใหม่หรือเปล่านะครับ และอย่างสุดท้ายครับ อำนวยความสะดวกอื่นๆนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะถูกอัปเดตในเดือนตุลาคมนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับสารจากผู้พัฒนานะครับ ฉบับนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะ แล้วก็ต่อมาอย่างที่สองครับ ข่าวแจ้งปิดปรับปรุงนะครับ วันนี้เนี่ยคือทีมงานเขามีการปิดปรับปรุงช่วงเวลาเที่ยง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆรู้กันหรือเปล่านะ ก็อย่าลืมไปอัปเดตเกมก่อนที่จะเข้าเล่นด้วยนะครับ ซึ่งการปิดปรับปรุงครั้งนี้สิ่งที่ผมจะบอกเพื่อนๆจริงๆเนี่ยคือนี่เลยเพื่อนๆ รางวัลปิดปรับปรุงชั่วคราวนะครับ เขาแจกเพชร หนึ่งพัน ชิ้น แล้วก็ตั๋วอัญเชิญอีก สิบ ใบด้วยนะครับ อยู่ที่ประกาศตรงนี้ครับ อ่ะนี่เลย อย่าลืมไปรับกันด้วยนะครับ คือมันรับได้เพียงแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนะเพื่อนๆ เนี่ยระยะเวลาของนะครับเหลืออีกเพียงแค่ สิบแปด ชั่วโมงเท่านั้นนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปอัปเดตข้อมูลข่าวสารของเกม Tower of God New World วันนี้ผมก็นำมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบไม่อยากพลาดข่าวสารข้อมูลหลุดต่างๆนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย
いいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ波の音に癒されてく。